มาเอากันแล้วเอาไว้ ไม่ใช่เล่น โอ้ยเย็ดไม่ฝากกลางเลยโวยจริง
โอ้อะไรสวยไว้ใครวะ
เป็นเรา เป็นเรามันตายหง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอ้ยคุมอยู่แล้ว
อยู่ด้านหน้า 12 นาฬิกา
การขึ้นเลย
โอเคอย่างนั้นแหละสวยสวยสวยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
การขึ้นเลยการ
เยี่ยม
การขึ้นเลยการ ไอ้น้องปืนเหลืองขึ้นเลย
ใครวะ ไอ้แบนไหมนะ
ไม่ใช่ ปืนสีเหลืองขึ้นเลยปืนสีเหลืองอ่ะ ขึ้นสิขึ้นสิขึ้นสิเพื่อนไปถึงนู่นแล้ว
แขนหน้าแขนหน้าแขนขวาแขนขวา
ระวังระวัง
ยิงการก่อนยิงการก่อน
12 นาฬิกา 12 นาฬิกา 12 นาฬิกา
เฮ้ยไอ้น้องปืนเหลือง